โรงเรียนบ้านม่วง เดิมเรียกว่าโรงเรียนวัดต้นตาล โดยใช้ศาลาการเปรียญวัดต้นตาล ตำบลบ้านฝาย อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นสถานที่เรียน เริ่มจัดตั้งอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สามสิบ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านม่วง จัดการศึกษาระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด แปด ห้อง นักเรียน แปดสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน โดยมีนายชาตรีบุตรวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านม่วงได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีการดำเนินงานตามมาตรการ ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านม่วง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสี่ด้าน ของห้องเรียนสีขาว มีกลไกในการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วย โครงสร้างของนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็น นักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศ และมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น จำนวน หก ครั้ง โรงเรียนบ้านม่วง มีห้องเรียนสีขาวจำนวน หนึ่ง ห้องเรียน และได้ดำเนินการตามหลักของห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ได้ประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธงเป็นประจำทุกเดือน ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านม่วงได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก สอง กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กวาดลานวัดต้นตาล ศาลปู่ตาบ้านม่วง เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด สาม กิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติด สี่ กิจกรรมการแสดงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝาย เนื่องในวันลอยกระทง ห้า กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด และสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ หก กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา เพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ คิดดี ทำดี ห่างไกลยาเสพติด เจ็ด กิจกรรมกีฬากลุ่มเรียวไผ่ฝายเหล็กต้านภัยยาเสพติด แปด กิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา เก้า กิจกรรมเรียนธรรมะกับพระอาจารย์ สิบ กิจกรรมอบรมให้ความรู้ยาเสพติด เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝาย สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านม่วงมีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า พบว่าโรงเรียนบ้านม่วงมีนักเรียนกลุ่มปลอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านม่วงได้ประกาศนโยบายการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยประสานขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฝาย เพื่อทำการให้คำปรึกษาในการบำบัดรักษา สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านม่วงได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นห้องให้คำปรึกษา เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านม่วงจัดทำตู้เสมารักษ์ เพื่อให้เข้าถึงและดำเนินการส่งต่อข้อมูลอย่างชัดเจน โดยตู้เสมารักษ์ติดอยู่หน้าห้องคลินิกเสมารักษ์ สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านม่วงได้ดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด มีการรับสมัครนักเรียนดำเนินกิจกรรม บันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปผลการจัดกิจกรรม ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านม่วงมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการสามระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และทีมทำงานห้องเรียน ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านม่วงมีห้องปฏิบัติงาน แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และมีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านม่วงได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ ในการพัฒนาผู้เรียนได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฝาย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝาย สถานีตำรวจภูธรเด่นเหล็ก เครือข่ายผู้ปกครอง วัดต้นตาล โรงเรียนเครือข่าย ได้แก่ โรงเรียนแสนตอวิทยา โรงเรียนบ้านนาผักหาด โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งศูนย์หก นาบัว และโรงเรียนบ้านโป่งพาน ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฝาย ได้มาตรวจสุขภาพช่องปาก และมาอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดในสถานศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝาย ได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก และร่วมจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในด้านดนตรีและกีฬา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งศูนย์หก นาบัว โรงเรียนบ้านนาผักหาด และโรงเรียนบ้านโป่งพาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู เรื่องการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามมาตรการ ห้า มาตรการ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน เรื่องการดำเนินงานของกิจกรรมห้องเรียนสีขาวสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนแสนตอวิทยา ได้มาให้ความรู้แก่นักเรียน โรงเรียนบ้านม่วง ในเรื่องพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และยาเสพติด ตลอดจนช่วยเหลือผู้ป่วยหมดสติ สถานีตำรวจภูธร จัดให้มีโครงการครูแดให้ความรู้เรื่องยาเสพติดในสถานศึกษา และให้ความรู้เรื่องกฎจราจรบนท้องถนน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน นักเรียนร่วมเดินรณรงค์ให้ความรู้เรื่องยาเสพติดในชุมชน วัดต้นตาล พระอาจารย์มาสอนให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โดยใช้หลักธรรมคำสอนในสถานศึกษา ห้าจุดห้า โรงเรียนบ้านม่วงได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม กำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม ประเมินผล บันทึกการกำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงาน การดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวของโรงเรียนบ้านม่วง ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดิชมาติประสงค์เป็นหัวหน้าฝ่ายการเรียน ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ช่วยครูจัดป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด สอง ช่วยสอนเพื่อนในการอ่านหนังสือ สาม ช่วยสอนเพื่อนในการ ทำการบ้านค่ะ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิชิตาเจริญเรือง เป็นหัวหน้าฝ่ายการงานมีหน้า มีหน้าที่หนึ่งดูแลการเปิด ปิดไฟในห้องเรียน สอง ดูแลการทำความสะอาดในห้องเรียน สาม ดูแลการเปิดปิดประตูหน้าต่าง ในห้องเรียนสี่ ถ้ามีของชำรุดเสียหายให้แจ้งครูประจำชั้น ห้า ดูแลทะเบียนทรัพย์สินในห้องเรียนค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยวัฒน์ศิริโคตรเป็นหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่หนึ่งตรวจสอบพฤติกรรมของเพื่อนๆในห้องเรียนว่าได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดหรือไม่สองสอดส่องจุดอับ เช่น หลังห้องน้ำหลังห้องเรียนหลังห้องน้ำ สามตรวจสอบกระเป๋าหรือค้นกระเป๋าว่าเพื่อนได้เอา อาวุธหรือของมีคม หรือสารเสพติดมาหรือไม่สี่ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดกับในห้องกับเพื่อนๆขอบคุณครับ
ชื่อเด็กหญิงทัชวันผาย เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายกิจกรรมมีหน้าที่เชิญชวนเพื่อนๆเข้าร่วมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ของโรงเรียน เช่น กิจกรรม วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมกีฬาสี และให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดในห้องเรียนค่ะ
โรงเรียนบ้านม่วง มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน รัก เข้าใจ ร่วมกันต้านภัยยาเสพติด โดยใช้แบบรูป บี เอ็ม เอส Model มาใช้ในกระบวนการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดและอบายมุข ภายใต้แบบรูป บี เอ็ม เอส Model เคียงคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งสอดแทรกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่นักเรียน เพื่อใช้ในการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ส่งผลให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด โดยกระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน บี เอ็ม เอส Model บี Brainstorm การระดมความคิด และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู บุคลากรชุมชนท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาข้อมูลระดมความคิดในการหาแนวทางป้องกัน แก้ปัญหาอย่างรอบด้าน การสร้างทีมงานในการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการพัฒนาทักษะชีวิต ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วยกลยุทธ์การสร้างทีมงาน M Management การบริหารจัดการ โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ตนเอง มีการศึกษาสภาพปัญหา พฤติกรรมนักเรียน ที่ต้องแก้ไขพฤติกรรมที่ควรส่งเสริมสนับสนุน ตลอดจนสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านม่วง ต้องมีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะชีวิต และปฏิเสธที่จะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการดำเนินงาน ผ่านการดำเนินการห้องเรียนสีขาวและมาตรการ ห้า ด้าน S Safety System ระบบความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนได้ดูแลในเรื่องความปลอดภัยให้กับนักเรียนรอบด้าน ด้านยาเสพติด ด้านความปลอดภัยในการเรียน การใช้ชีวิตในโรงเรียน ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สู่การปฏิบัติออกการเยี่ยมบ้าน มีการปรับปรุงรูปแบบการดำเนินงาน และใช้นวัตกรรมที่หลากหลายในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ด้วยความเข้าใจ ใส่ใจ เชื่อใจ ได้ใจ เพื่อพัฒนาให้เป็นนักเรียนที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านม่วงที่กล่าวไปข้างต้น ส่งผลให้โรงเรียนบ้านม่วงได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่สองติดต่อกัน สอง ได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฝาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ โรงเรียนบ้านม่วงได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหาร คณะครูโรงเรียนบ้านม่วง ยังคงมุ่งมั่น ตั้งใจ ในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขตลอดไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่มาประเมิน และให้คำแนะนำอย่างเป็นกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอบคุณค่ะ